เอาละครับ สวัสดีทุกท่านฮะเข้าสู่เกม Umamusume นะฮะ แล้วก็วันนี้จะมาบอก
フラッシュさんの言動からは
วิธีการทำ quest ทั้ง
正確さと敬意を感じます。
5ทั้ง8นะฮะ
よって
8อัน
信頼に値すると判断。
ก่อนอื่นเลยก็คือไปตรงประตูสีเขียวนี้ แล้วก็ทางนี้ก่อนเลย
レースにエントリーするのか？
อันนี้จะเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเป็นการ reset class ตามนี้ ก็คือถ้าเก่งก็จะคลาสจะเลขจะสูงขึ้น ถ้าเกิดเรา สู้ไม่ไหวก็จะโดนดีดลงมานั่นเองนะครับ ผม หนึ่งใน quest วันก็คือแค่มาแข่งครับครั้งหนึ่ง ก็จะมีระดับยากแล้วก็กลางแล้วก็สบายหน่อย ก็ประมาณนี้ฮะ ดูแต้มเอาก็ได้ครับ เราก็ไหวแค่นี้ก็เอาแค่นี้แล้วกัน ขอให้มันชนะก่อน โอเค มันจะแบ่งเป็น5รูปแบบ สนามสั้น สนามไม้ สนามกลาง แล้วก็สนามไกล และอันสุดท้ายก็คือสนามดิน มี5อันนะครับ อันนี้จะมีของถ้าเกิดเลือกใช้ก็ได้ตามสะดวก
みんな全力で行こう。
ผมกดแบบนี้เลยเพราะว่าผมไม่ใช้เปลือง
学級委員長に続け。
จากนั้นมันจะมีแบบออฟก็คือดูทีละแข่งหรือแบบออนก็คือข้ามไปหมด
参りました。コンプリート。
ทางที่ดีก็คือชนะ3ใน5ครั้งนะครับ
偉い。よくやったね。
เลยครั้งหนึ่ง
当然ね。
โอเค มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆ ถ้าชนะ ถ้าแพ้ก็ นั่นแหละ ได้ของมาด้วย
新記録成長盛り。
โอเค หลังจากแข่งเสร็จอาจจะมีบางครั้งนะครับ มีร้านค้าลับเปิด ซึ่งร้านค้าลับ เปิดจะมีแค่3 วัน
ただいま限定セール中ですよ。
3 ครั้งต่อวัน
お見逃しなく。
นะครับผม ส่วนผมก็จะแลกประมาณป้ายแข่ง เพราะว่า แข่ง1ครั้งมันได้1ป้ายบางทีบางตัวก็
ありがとうございます。大切に使ってくださいね。
ไม่สามารถลงสนามนั้นๆได้ก็เลยต้องมาซื้อเอา ส่วนเงินก็อย่างที่เห็นนะ10 กว่าล้าน รองเท้าไม่ซื้อครับ เพราะว่ามีเยอะแล้ว รองเท้าสีชมพูรองเท้าเหลืองก็จะเยอะ โอเค ครั้งแรกผ่านไปแล้วครับ ครั้งที่2ฮะ เควสที่2แล้วกัน เข้าตรงประตูสีเขียวแล้วก็ ในคำสั่งนี้ฮะ
レースにエントリーするのか？
แล้วก็คำสั่งนี้ครับ
デイリーレースに必要なチケットは
สำหรับใครที่ยังไม่ได้แข่งอะไรเลยก็แข่งไปก่อนนะครับ
毎朝5 ジュピターカップでは
สักรอบหนึ่ง
サポートポイントをたくさん獲得できますよ。
แข่งรอบนึงเอาเพชรนะฮะหาเพชรฟรี
ムーンライトショーではマニーをたくさん獲得できますよ。
ส่วนผมก็เลือกหาเงินนะครับ
ミホノブルボンです。甘味が必要であれば
ส่วนอันนี้ตัวผม
お申し付けも。
สั่งให้มันคัดเลือกตัวที่ดีที่สุดแล้วผมก็บันทึกเอาไว้ ก็เลือกตัวที่เหมาะสมกับสนามนี้ แล้วก็แข่งชนะนั่นเอง ปกติจะมี3รอบหรือถ้ามีอีเวนต์ก็จะเป็น6รอบ ก็แล้วแต่กันไป โอเคร้านค้ารับเปิดครั้งที่2
ただいま限定セール中ですよ。
เหมือนเดิมครับ เราก็ซื้ออันนี้
お見逃しなく。
รองเท้าฟ้ารองเท้าแดงผมอาจจะซื้อนะเพราะว่าต้องการ
さすがトレーナーさん、お目が高いですね。 <laughs> 交換ありがとうございます。
แล้วก็ปิดร้านค้าอย่าลืมนะครับ ต้องปิดด้วย ถ้าปิดร้านค้ามันจะ ถ้าเล่นเราจะมีโอกาสขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นส่วนเสริมนะครับ ไม่เกี่ยวกับเคสวัน
レースにエントリーするのか。
โอเค อันนี้จะเป็นไดอารี่ต่อ1วันนะครับ เป็นการแข่งเอาเหรียญ ตาเสาม้านะครับ
はい、今日は
สำหรับ
どのレジェンドレースに挑戦するのか。
ใครที่อยากได้เหรียญเพิ่ม ก็มาหาได้ครับ อย่างนี้ของแม็กควีน
譲りません。
ก็แข่งชนะก็จะได้เหรียญตาของนางมันกัน
挑戦。デイリーレジェンドレースでは
ก็ขาดเท่าไหร่อย่างนี้ขาด
ピースを獲得できるぞ。
183 ขาด44 อย่างนี้ เทโอขาด20 แล้วก็ผมกำลังหาของ ไซเรนซุตุกาอยู่
戦闘は渡しません。
ใน20 ประมาณ20 วันนะครับ22 วัน ก็จะได้ครบ
ミホノブルボンです。甘味が必要。
ก็เหมือนเดิมครับ แข่งให้ชนะ แต่ตัวของผมมันค่อนข้างหลากหลาย แข่งสนามไม้สนามกลางแล้วก็สนามไกลได้3สนาม แถมตัวนางอีกก็เก่งอยู่แล้วด้วย เพราะงั้นสบายบือ แต่ผมข้ามนะครับ
ここは負けられない。
ไม่แข่งโชว์
速度の最適化に成功。完璧な調理完了です。
มันชนะอยู่แล้ว เนี่ยครับ ได้มา1งานต่อ1วัน เป็นตัวเสริมนะครับ ไม่เกี่ยวกับเควสวัน ใครจะไม่แข่งก็ได้ แต่แนะนำไม่แข่ง เพราะว่ามันแข่งทุกวันมันก็โอกาสจะได้
レースに
ไวขึ้น โอเค
マスターと契約したあの日から。
อีกอันหนึ่งเป็นการเข้ากิลด์เข้าชมรมเข้าไซเคิลหรือเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแต่คุณถนัดนะฮะ โอเค ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ก่อนอื่นเลยให้เรากดตรงกลางนี้ครับ รับ รองเท้าที่เพื่อนบริจาคหรือ ครั้งแรกมันก็ขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ให้เลือกเอาเลยว่ารองเท้า จะเอาแบบไหน ให้เพื่อนบริจาคมาอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่าเพื่อนขอรองเท้า10คู่นะ บริจาคมาให้หน่อย จากนั้นคำสั่งนี้ครับ เราก็บริจาคคืนให้เพื่อนฮะ สำหรับผมก็คือ รับมาก็ส่งคืน ประมาณนี้ ส่งไป8คู่ รับมา10คู่นี้ก็ได้กำไรมา2คู่ ก็แล้วแต่ บางทีผมก็บริจาคไปประมาณ20คู่แล้วได้คืนมา10คู่ก็ได้ คือแล้วแต่ใจครับคุณแข่งเยอะก็ แบ่งๆกันไป เลยประมาณ3 quest ใช่ไหมฮะ คือ ตรงนี้ครับต้องแข่งตรงนี้ให้เสร็จ โดยเลือกโหมดอะไรก็ได้ครับที่คุณฝึกแล้วจบ มันไม่ได้บังคับว่าจะเล่นแบบผมก็ได้แต่ผมชอบใช้ ขอเปลี่ยนตัวนะ แต่คลิปในการเล่นผมอาจจะใช้ของ บาคุระชิโนนะครับมันฝึกง่าย สนามสั้นกับสนามใหม่มันวิ่งแป๊บๆเดี๋ยวก็จบ แต่ตัวโปรดของผมก็คือบูบง
ミホノブルボンスペシャルウィーク日本一を目指します。
เอาจริงผมอยากฝึกตัวอื่นบ้างอะ
オグリキャップだ。
โอกุริแคปอะไรกันละกัน
よろしく。
โอเคแล้วจากนั้นก็ไปเลือกครับ คือจะยืมเพื่อนก็ได้ครับก็ไปขอยืมเพื่อนแล้วก็ เอามาใช้ เดี๋ยวผมให้ยืม2ตัวนะครับลองดูมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคสมมุติผมยืม2ตัวแล้วปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะกดไม่ได้ก็คือยืมเพื่อนได้แค่คนเดียวเท่านั้น ยืมเพื่อน2คนพร้อมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามฝึกสามารถของตัวเองให้เก่งๆนะครับมันจะได้แต้ม status ดีๆของเราโอกูริแคปสินะ ก็ที่มีก็คือเทโอกับแม็กควีน เนี่ยเห็นไหมฮะ ถามว่าแต้มไม่21 21 21มาจากไหนก็คือเดี๋ยวผมให้ดู โอเคแต้ม21ก็คือแต้ม status ที่เราได้3ดาวนะครับอย่างนี้ก็3ดาวเห็นไหมฮะ3ดาวได้บวกตั้ง21รู้สึกดาวเดียวได้แค่9มั้ง ไม่ใช่ดิ ดาวเดียวเท่าไหร่นะ <laughs> ลืมไปละไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ไอ้นี่ ลูดอฟ ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะเป็นลูดอฟหรอกเป็น คนนี้ดีกว่า เมื่อแซงแล้วเรามีโอกาสไอ้นี่อีก skill ติด โอเคประมาณนี้ แล้วก็การ์ดเราก็จะเลือก โดยที่ เราเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน นาริตาท็อปโรด เป็นใบโกงๆเนี่ยฮะ คือใบนี้จะค่อนข้างโกงนะ แล้วก็ต่อมาก็คือใบ2ที่โกงก็คือฮิตาซันแบ็ก แล้วก็ใบที่3ก็คือ ลูดอฟณตอนนี้นะครับใบที่โกงที่สุดผมมี2ใน3แล้ว ก็ถ้านาริตาท็อปโรด มามีตู้ให้เปิดเดี๋ยวผมก็ต้องเปิด มันจำเป็นต้องเปิดเพราะว่ามี 67,777 เม็ดเราดองเพื่อการนี้โดยเฉพาะก็อยากได้กล้าม นี่ดีกว่า น่าเสียดายปลดไม่สุด เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เกือบจะโกงเลย เพราะว่าเป็นสนามกลาง ที่ดีที่สุด ก็ประมาณนี้2กล้าม2ความเร็วแล้วก็2เพื่อน แล้วก็ไปฝึกกันนะครับ แล้วส่วน การฝึกของ โมกุริแคป อาจจะไม่มีให้ แต่มีของตัวอื่นให้แทนละกัน นะครับผม เอาละครับ ก็ quest ทั้ง8 quest ก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมแข่งให้จบฮะ อีก3 quest มาจากตัวนี้ครับ
新たな軌跡を描き出せ。
อีก2 quest มาจากตัวนี้ และอีก quest หนึ่งก็จะมาจากว่าเล่นได้ทุกครบทุกอันแล้ว อีก7 quest ครบทุกอัน ก็จะเป็น quest ที่8 โอเคก็ประมาณนี้
力が湧いてくる。
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงขนาดนี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ quest วันทั้ง 8 มีอะไรบ้างก็จบเพียงแค่นี้ฮะ ขอให้โชคดีมีความสุขกับเพชร50 เพชรต่อวันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ